สวัสดีท่านผู้ชมทั้งหลายนะก็อยู่กับผมกาวินห้าห้าห้ากันอีกรอบนะครับ วันนี้ เราอยู่ในเกม สุดยอดที่ เอ๊ไม่เรียกว่า Fall Guy แต่มันก็คล้ายๆ Fall Guy นะ เกมนี้มีชื่อว่า Stumble Guys ครับผม เขาก็ไม่ได้ถือว่าก๊อปนะก็มีบางด่านเขาก็ สร้างขึ้นมาเองก็สนุกดี ผมก็เล่นมานานนะครับก็คิดว่าเออมา YouTube ลง YouTube ดีกว่าแบบเล่นๆเฉยๆแล้วก็ ก็ มีอะไรจะบอกเหมือนกันว่า แบบก็ขอบคุณมากสำหรับ ยี่สิบ ซับนะผมในที่สุดก็ถึงสักทีคือแบบ ช่างเป็นอะไรที่ยากลำบากเหลือเกินหลังจากที่ผมโดน unsub ไปสามคน <laughs> ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นไม่รู้ว่า คนเขากด unsub จริงๆหรือมันเป็นที่บั๊ก YouTube ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ที่แน่ๆคือวันนี้เราจะมาเล่น Stumble Guys แล้ว ประมาณสัก สองถึงสามตาคง สองตาก็ดีขอให้ชนะสักตาแล้วกัน <laughs> เนี่ยก็ไปเริ่มกันเลย ก็ ขอให้ไม่เจอไอ้พวกเก่งๆนะเพราะว่ามันจะมีพวกเก่งๆอยู่ อ่า อันนี้ ผมปิดเสียงเพลงไปเผื่อโดนติดลิขสิทธิ์ <laughs> เฮ้ยดันใหม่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  โอเคดันนี้ Humble Stumble ก็อย่างที่เห็นนะครับมันก็ไม่ได้ก๊อป Fall Guy ขนาดนั้น แล้วผมก็ไม่ได้ Fall Guy ด้วยเพราะว่า มีตังค์นะครับจน <laughs> เราเล่นเราเล่น โอ้ย ก็เกมนี้ก็แบบ มีการ โอ้เดี๋ยว <laughs> โอ้จะบอกว่ามีการเคลื่อนไหวดีมีอ่ะ มีการเคลื่อนแบบการ control ดีมาก มาก มากมากผมจะตายตาแรกนะ เฮ้ยอย่าโชว์กากให้ท่านผู้ชมดูดิเฮ้ยกวิน ก็ครับ ตอนนี้ ก็ไม่ได้ลงคลิปมานานแล้วเหมือนกัน แล้วผมก็ลืมดูว่า มีกี่คนเข้ารอบไปแล้ว เยี่ยมเลย ก็ ตาแรกนะครับถือว่าเป็นการ warm up <laughs> โอ้ ถือว่าเป็นการ warm up ที่ดี อืมก็ เกมนี้ผมก็ชนะไปเก้ารอบแล้วนะครับแล้วก็สุ่มได้ชุดดับเพลิงที่แสนจะน่ารักฟุ้งฟิ้งอลังการเหลือเกิน นะครับ อันนี้มีผมมีหลาย account นะครับ <laughs> อันนี้คือ account กาวินห้าห้าห้าใช่ไหมหรือกาวินห้าห้าหรือกาวินห้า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  <laughs> ผมมีสาม account <laughs> ก็ตอนนี้ผมก็เริ่มกับเว้ย บางทีมันแบบชอบค้างไปแบบ ชอบค้างไปรูป รูปตอนแบบพุ่งตัวพุ่งตัวไปนะครับ ก็ โอเคครับผม ผมก็เพิ่ง อัพ Roblox speedrun ไปว้าเฮ้ย ผมต้องห้ามกาก โชว์กากให้ท่านผู้ชมดู เฮ้ย เฮ้ย โอเค โอเค ถือว่าไม่แย่มาก ผ่าน มั้ง ต้องผ่านแหละ โอเค นะ ก็มาเล่นแก้เบื่อเฉยๆแบบแบบ มีใครลุ้น ลุ้นอะไร ลุ้นระทม ผมอาจจะมีการ ก็อยากแข่งกับ Epic Salad เอ็กซ์ ดี นะนั้น แต่คือ Epic Salad เอ็กซ์ ดี เขาแบบ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ <laughs> หรือเปล่า ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ผมก็อยากแข่งกับเขานะ แบบการแบบเป็น challenge challenge เห็นเขาจะทำวิปครีมโปะหน้า แต่ผมก็ยังเห็นเขาทำเลยแบบ แฟน Epic Salad เอ็กซ์ ดี ไปแบบไอ้นี่หน่อยดิ แบบคอมเมนต์ เฮ้ย เอาวิปครีมโปะหน้า เอาวิปครีมโปะหน้า ก็ขอให้ผมได้เล่นด่านใหม่แล้วกันนะ ผมไม่ได้เล่นด่านใหม่ โอเค รอบนี้ผมจะแก้แค้นให้ดูด่านนี้ หวังว่าผมจะผ่าน เอ้ย จะชนะ ผมลืมไปหมดแล้วว่า ไอ้ fast strat แบบพวกเทคนิคทำให้เราไปเร็วๆเป็นยังไง เป็นยังไง แล้วผมก็เพิ่งเสียเวลาไปเมื่อกี้ โอ้ โคตรเยี่ยมเลย โอเค ผมจะพยายามไม่พูดมาแล้วเดี๋ยวเสียสมาธิ ไม่ โอเค ผมแพ้ละ โอเค ผม ผมยอมแพ้ละ ไม่ อีกสักตา อีกสักตา <laughs> อยากชนะ อยากชนะ ก็อีกอย่างนะครับ ก็ขอบอกอีกรอบว่า ขอบคุณสำหรับ ยี่สิบ ซับมากเลยนะครับ สำหรับแค่ ยี่สิบ ซับผมก็รู้สึกดีใจแล้วครับ เอาจริงๆนะ ก็ตอนนี้ผมก็หวังว่าในอนาคตผมอาจจะได้ สามสิบ <laughs> ซับ ก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็ผมก็ทำ YouTube เล่นๆนะ แล้วผมเจอคนเยอะมากเลยที่แบบ มีชื่อกาวินเหมือน มีชื่อกาวินเหมือนกัน บางช่อง <laughs> มีช่องหนึ่งผมเจอชื่อกาวิน ห้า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  เหมือนกัน แต่เป็นเคตัวเล็กแล้วไม่มีเว้นวรรค ซึ่งมันเทพไม่ต่างอะไรกันเลย <laughs> โอเค นี่ตาแรกใช่ไหมตาแรก ตาแรก โอเค น่าจะ ตาสุดท้ายละ เพราะไม่อยากให้แบบ วิดีโอนานมากนะครับผม แล้วผมก็ลงไปในที่ที่แย่มากนะครับ ตอนนี้ผมก็พยายามไป ตอนนี้ผมก็ ไม่ได้ไปเร็วเลยนะ เพราะว่าผมพูดไปเรื่อยๆ ผมไม่อยากให้คนดูเบื่อไงโดยการ เงียบ แล้วก็ชนะนะครับ โอ้ยคนดูบอกโง่มาก โง่มาก <laughs> ไม่ไม่มีสมาธิไง แต่นี่ตาสุดท้ายผมก็อยากมีสมาธิแล้ว ผมไม่ผ่านได้เลยวะ ผมไม่ผ่าน ผมไม่รู้จะเอาไงละ <laughs> ผมก็อยาก เอาตาสุดท้ายจริงๆละ มา ตอนนี้เอาจริงแบบ เอาจริงละ ก็ใครที่ยังไม่ได้กดซับนะครับ ก็ ช่วยการกดซับหน่อยนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อนะครับ แล้วผมก็ไปในที่เดิมเลยนะครับ ยอดเยี่ยมกระเทียมดอง โอเค ถือว่าไม่แย่มาก ไม่แย่มาก แต่กำลังจะแย่มากแล้ว อืม ก็ใครอยากให้ผมทำเกมอะไรก็ คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับ นะครับเราก็ผ่าน รอบแรกไปแล้ว โอเคไม่แย่ไม่ไม่แย่มาก ผมรับประกันว่าไอ้นี่คือบอท ใช่มันคือบอท ก็อันนี้ ก็คือเป็นเกม เป็นเกมออนไลน์นะครับ เป็นเกมออนไลน์ก็ การที่คล้ายๆ Fall Guys นะฮะ อีกอย่างหนึ่งเออ ผมน่าจะแบบพูดเรื่องนี้ก่อนหน้านี้ตั้งเยอะ คือเกมนี้เป็นเกมออนไลน์นะครับ บางบางตัวอาจจะเป็นบอทบ้าง ก็เล่นด้วยกันได้นะครับ แบบไปจอย ไปจอยกันได้ อันนี้แมป แมปใหม่ นะ ก็เอาไปจอยกันได้ ก็ถ้าใครไม่รู้ว่า Fall Guys คืออะไรเหมือนกันนะครับ ก็ ก็คนส่วน น้อยคนนั่นแหละที่จะไม่รู้จัก Fall Guys Fall Guys คือจะเป็นคล้ายๆ เหมือนเขาจะคล้ายๆเป็นทำเป็นแบบ เหมือนรายการทีวี ก็ทำเป็นแบบ ก็จะทำเป็นแบบ แบบผ่านอุปสรรคไปได้ให้ได้แต่ละแบบแต่ละตานะครับ ก็ดูว่าใครจะผ่านอันนี้ ใครจะผ่านด่านนี้แล้วก็ จนไปถึงด่านสุดท้าย อย่างเช่นอันนี้คือด่านสุดท้ายแล้วครับ จะเห็นด้านบนใช่ ด้าน ด้านมุม บน เอิ่ม ครับ ด้านมุมบนขวานะครับ จะเห็นว่า มีบอกว่า สามารถเข้ารอบได้กี่คนนะครับ ซึ่งด่านนี้เป็นด่านสุดท้ายแล้ว จึงเข้ารอบ ได้แค่หนึ่งคนเท่านั้นนะครับ แล้วผมก็รู้สึกว่ามีคนกำลังจะเข้าแล้ว นั่นคือ ผึ้งนั่นเองครับ <laughs> ก็เดี๋ยวคล้ายๆแบบนี้นะครับ คนสุดท้ายที่เข้า คนแรกที่เข้าไปในเส้นชัยก็ชนะไปนะครับ ก็สำหรับในเกม Stumble Guys เนี่ย เกมนี้ ก็จะ เล่นกันสามตานะครับ แล้วก็ตาสุดท้ายก็จะ ดูว่ารู้แพ้ชนะไป เกมนี้ มี อ่าแบบคอสตูมหลายชิ้นหลายชนิดนะครับ แล้วก็เขาก็อัปเดตมาเรื่อยๆนะ ไม่ใช่ว่าแบบแบบออกเกมมาแล้วก็ไปเลย อย่างเช่นผมเมื่อกี้ผมเพิ่งเห็นเองว่ามีด่านใหม่นะครับ ก็ นะครับ ก็ผมเพิ่งอัพคลิป speedrun ไป ใครยังไม่ได้ดูก็ ไปดูได้นะครับ ผมจะลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ ก็ อาจจะไม่มีใครดู คือ มันก็น่าเบื่อน่าเบื่อแล้ว เพราะว่ามันยาวมาก มันก็น่าเบื่อ แต่ผมไม่อยากให้คนดูน่าเบื่อ ผมเลยพูดทั้งคลิป พูดทั้งคลิป แล้วมี Epic สไลด์ดีมาแจมด้วย ก็ คือแบบแทบแทบว่าไม่ต้องดูจอกันเลย คือแบบนั่งฟังไปเฉยๆ อ่า ไม่เป็นไร ไม่ <laughs> ถ้าไม่ดูก็ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กดซับเนี่ย ก็ ช่วยกดซับหน่อยนะ เป็นแบบกำลังใจให้ผม แล้วก็ กด ไลค์ใต้คลิปวิดีโอ แล้วก็ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ